สบา <ination noises> ยดีลูกค้าที่น่าหักทุกคนเนาะมื่อนี้เขามีรถใหม่เขามานำเสนออีกเลยลูกค้าเด้อเป็นรถตาโลเนาะเป็นทุนใดตาโลสภาพงามนำฝาไม่ไหมเยี่ยมเหลื่อมเลยลูกค้ารถปีเก่าฮกเด้อลูกค้าเด้อรถปีเก่าฮกมาเบิกนำกันว่าสิงามแบบใดสภาพเหลื่อมเลยลูกค้าไม่ไหมงามเป็นโทนสีฝาแก่เนาะเป็นโทนสีฝาแก่ งามห่มเหลือบมาหน,นีเลยลูกค่ะมาเบิ่งออกคันกันก่อนเนาะหล่อมใสๆงามๆเลยขัดลายขัดลายสภาพงามจักดีสีงามบ่มีซึมเบิรได้เลยสองลงังหักสองลังแหลมๆเลยเลยูกค่ะ งามมีกเดียมเลยอ่าเบิ่งเลยคันซีลอยกคือคนซี่นคะคารลอยเลยเนาะเดี๋ยงงามเลยประมาณนี้เลยลูกคคะสองหลังขับไปงามงามงาม บอ้โหบ่ซึมขันสี่ร้อยขันสีร้อยลูกค้าขาลายสนใจเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้มาเบิ่งของขับกันของขับแบประมาณนี้สะอาดงามตามจากักรไคลเมนเทเบิ่งนิดปล่อยจึงเลือด้วยจักเด้วยซิติคเทเบิ่งนี่เสียงจักค่ะกคาเบิ่งเป็นไออยู่แบบ ม่บนะ่มีไอ้อว่าลี้ปันปกติลเป็นปันปกติแก่กบอนเลยลิ้นปัปน,ปปาาน,นปดีปกติเลยบ่มีไอเดอร์ลูกค้าเด้อแก่กอบอลได้รถเนสัสเกียรงานงามใหม่ๆเยี่ยมเลยสนใจทักทายกับมาเลนเดอลูกค้าเด้ออ่าขอบใจหลาย